หลังจากนี้พี่จะปล่อยให้น้องคิดได้และตัดสินใจทุกอย่างเองแล้วนะ พี่จะอยู่ข้างหลังและให้คำปรึกษาก็พอ มีสติให้มาก ขับรถให้ช้าลง กินของที่มีประโยชน์ สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เจนนี่มอบบ้านของขวัญลิลลี่ในวัย 20 ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพี่ ไว้ใช้เป็นเรือนหอ จัดใหญ่ให้น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มอบบ้านเป็นของขวัญวันเกิดให้ลิลลี่ในวัย 20 เป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัว ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพี่ วันเกิดปีนี้จัดให้น้องเต็มๆ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โพสต์ภาพยกบ้านให้ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น น้องสาว พร้อมอวยพรวันเกิดน้องรักด้วยว่า Happy Birthday ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปีนี้อายุ 20 ปีแล้ว บ้านหลังนี้พี่ขอมอบเป็นของขวัญวันเกิด ให้กับคนที่กำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัว จะไว้อยู่เอง จะไว้ปล่อยเช่า หรือจะเก็บไว้เป็นเรือนหอก็ตามใจนะ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของพี่ จริงๆ อยากให้นานแล้ว แต่คิดไปคิดมาให้ปีนี้น่าจะเหมาะที่สุด หลังจากนี้ขอให้น้องมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะ ที่ผ่านมาพี่อาจจะบ่นน้องเยอะ เพราะพี่เป็นห่วง แต่หลังจากนี้พี่จะปล่อยให้น้องคิดได้เอง และตัดสินใจทุกอย่างเองแล้วนะ พี่จะอยู่ข้างหลังให้คำปรึกษาก็พอ มีสติให้มาก ขับรถให้ช้าลง กินของที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ และอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะ รักน้องมาก นารีนาถเชื้อแหลม โดยแฟนๆเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิด แห่ชมพี่สาวด้วย อาทิ เจนนี่รักน้องมาก ลิลลี่โชคดีมากค่ะที่มีพี่สาวที่เก่ง น่ารักห่วงใยแบบนี้ เจนนี่โชคดีที่มีน้องสาวที่น่ารักแบบลิลลี่ พี่สาวแห่งชาติจริงๆค่ะ สุดยอดเลย สุขสันต์วันเกิดจ้า เลิศเป็นต้น